เออตอนนี้ไง
อีพิก
บูบินให้แล้วบูบินให้แล้วชาร์จเลยชาร์จเลย
ไปเข้าไปปีนก่อน
ไอ้ควีนไม่พร้อมพี่โอไอ้ควีนอยู่ด้านหน้าควีนมันด้านหน้า
คิง
สองสองสองจะตายสองจะตาย
ควีนวิ่งสวนควีนวิ่งสวน
เสร็จแล้ว
ควีนวิ่งสวนควีนวิ่งสวน
ตายตาย
ควีนล้มควีนล้ม
อันธรอนอันธรอนที่เอ็กอันธรอนที่เอ็กอันธรอนที่เอ็กเวทลงเวทลงเอ็กเวทลงเอ็ก
ไอ้เหี้ยเยอะจังวะ
เอ็กเอ็กเอ็กตรงดาวกับเอ็กเร็ว
สองตายสองตาย
สามสาม
รวบแล้วรวบแล้วตรงดาวรวบแล้วรวบแล้ว
ขังแม่งขัง
พี่ตัวใกล้ตาย
มีตัวรอบนอกมีตัวรอบนอก
ตาย ตัวใกล้ตายสามใกล้ตายสามใกล้ตาย
คิวไม่ทันแล้ว
สามตาย
สามตาย
ขังข้างในอ่ะ
พี่อยู่ได้พี่อยู่
ไหวอยู่ไหวอยู่ตูไหวอยู่
ลักกี้ก็มา
ไม่ต้องเรียกพันไม่ใช่เหรอ
มาแซวมาหน่อยดีแค่ภาษาอังกฤษเป๊ะ
เบขึ้นมาเร็ว
ข้างหลังใครอ่ะขี่
เป็นมาที่
เอ็มตีเอ็มตี หลังเข้าตี
เอ้ยไอ้เหี้ยอ๋อหีนาดนี่ไม่ตีใช่ไหม
เตะลักกี้พี่แต้วตรงปาล์ม
ดอกละ
เอา
เฮ้ยแล้วบอกไม่จำเป็นต้องเรียกพันธมิตรเฮ้ย
เอ้ยม่วงเอ็มมาที่
ดิบเดียว
อ๋อ
ชุบหน่อยเดี๋ยว
กำลังไป
ชุบไปบอส
มาละมาละเมื่อกี้ผมล้มมา